รมดาล้อแม็กเปลี่ยนมาเรียบร้อย Auto Safety Care Plus มีนะ รถเกียร์ manual ลำดับ แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดบริการ manual มาถัดมาชุดปอกเข้าลานมาแล้วขับเข้ามา แปดสิบเอ็ด ตัวต้นเวลาดีค่ะลูกค้าคันนี้ หนึ่งจุดห้า เป็นตัว J สีขาว ปี สิบห้าจุดสิบห้า เครื่องพันห้า manual เช่นเดียวกันลูกค้าคันนี้เช็คสภาพได้เลยนะ Auto Safety Care Plus มีให้พร้อม
ค่ะ
ตรวจสอบตรวจเช็คสภาพกันได้มั่นใจแล้วเปิดมาที่ เก้าหมื่น บาทค่ะ
อ่ะหลักหมื่นมาแล้ว
วีออสตัว J สีขาวคันนี้ manual นะคะ
สนใจไหมคะ
มาดูก่อน เก้าหมื่น
ชมได้เลย
จะเป็นร้านหรือออนไลน์ก่อนดีคะ
ออนไลน์หรือหน้าร้าน
มาดูก่อนชมใกล้ๆได้เลยอ่ะที่เราชมอยู่ตอนนี้
ชมอยู่
ออนไลน์มีสนใจ bid ราคาเข้ามาไหมคะ
เบื้องต้นหน้างานรถไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนทั้งหน้าและหลังเลย
แผ่นป้ายทะเบียนด้านหลังไม่มีให้ลูกค้าดำเนินกันเองนะคะ
ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนดำเนินการเอง
อ่ะขอบคุณมากค่ะแผ่นป้ายทะเบียนด้านหลังไม่มีให้แจ้งแล้วนะคะลูกค้าออนไลน์เป็นผู้เปิดราคามาแล้วที่สามศูนย์หนึ่งเก้าแปดได้มากันที่ต่อแข่งขันนะคะได้ดำเนินกันเองเรื่องของแผ่นป้ายทะเบียนนะเก้าหมื่นราคาไปต่อ bid ได้สู้ได้ไม่ต้องรอราคาไปต่อไหมคะเก้าหมื่นเก้าหมื่นอยู่ที่ออนไลน์เก้าหมื่นราคาตอนนี้เก้าหมื่นบาทเก้าหมื่นบาทเก้าหมื่นบาทนับหนึ่งเก้าหมื่นบาทนับสองมากันนี้
หนึ่ง สอง
bid แข่งขันได้ไปต่อไหมคะเก้าหมื่นออนไลน์ตอนนี้หมายเลขสามศูนย์หนึ่งเก้าแปดแผ่นป้ายทะเบียนด้านหลังไม่มีให้นะเก้าหมื่นออนไลน์เก้าหมื่นบาททางออนไลน์ สองพันสู้ลูกค้าจ๋าเกือบพลาดแล้ว bid ให้ไวอีกนิดค่ะยังทันอยู่ค่ะเก้าสองออนไลน์สู้มาเก้าสองออนไลน์ราคาไปต่อสู้ต่อ bid ได้หากสู้ bid กลับไปต่อได้ลูกค้าราคาไปต่อไหมคะเก้าหมื่นสี่สู้มา bid ให้ไวเก้าหมื่นสี่ราคาไปต่อเก้าหมื่นสี่พันเก้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งเก้าหมื่นสี่พันนับสองปกติสู้ต่อกดแข่งขันราคาไม่ได้ไปต่อไหมคะเก้าหมื่นสี่ออนไลน์สามศูนย์หนึ่งเก้าแปดเก้าหมื่นสี่พันบาทอยู่ที่ออนไลน์เก้าหมื่นสี่พันบาท
นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามค่ะ
เก้าหมื่นสี่ออนไลน์สามศูนย์หนึ่งเก้าแปดเป็นผู้ประมูลได้ค่ะตัวรถไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยโฆษกเรียนแจ้งให้ทราบแล้วขอบคุณออนไลน์มากๆค่ะลำดับต่อไปแปดสิบสอง